I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain. It's never ending. It's only something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this pain, am I complicitly betrayed? There's no air left to breathe. I'm drowning. Vultures are circling me. Around it. I need to fight, I know it's just so hard to let it go. Shine a light I can see. Something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this rage, am I complicitly betrayed? Something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Oh, oh.
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอก มาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาอยู่ในครัว กำลังสิเฮ็ดลาบหมูให้สามีค่ะทุกคน <laughs> สามีอยากกินลาบหมูค่ะ บอกว่าให้ยายเพ็ญน่ะเฮ็ดให้กินแหน่ว่าซั่น <laughs> ยายเพ็ญก็เลยต้มหมูเรียบร้อยแล้วค่ะเนาะค่ะ หมูบดค่ะ ต้มสุกเรียบร้อยค่ะ ก็สิเป็นขั้นตอนปรุงละค่ะทุกคนค่ะ ยายเพ็ญก็เลยมาทักทายกับพี่กับน้องเนาะค่ะเนาะ <laughs> หั่นกระเทียมก่อนเนาะค่ะเนาะค่ะ สามียายเพ็ญน่ะมักให้ใส่กระเทียมนำค่ะทุกคนค่ะ ใส่กระเทียมจักหน่อย วัสดุดิบยายเพ็ญก็บ่ครบ ขาดผักสะระแหน่ <laughs> ผักสะระแหน่บ่มีค่ะทุกคน <laughs> มาอยากกินตอนที่ยายเพ็ญน่ะบ่ได้เตรียมพร้อม <laughs> ก็เลยบ่มีเนาะค่ะเนาะ ผักชีจีนยายเพ็ญก็มีแต่บ่หลายค่ะทุกคน มันบ่สวยงามปานใดเนาะค่ะเนาะค่ะ เพราะว่าซื้อมาไว้หลายมื้อแล้วค่ะทุกคน สีมันจะออกเหลืองๆแน่แล้วนะคะ แต่ก็ยังดีกว่าบ่มีเนาะค่ะเนาะ <laughs> หั่นกระเทียมก่อนค่ะทุกคนค่ะ กระเทียม มักลาบหมูค่ะ Can you make ลาบหมู today ว่าซั่น ช่วงนี้ <laughs> อยากสิหึงๆเมียเด้อค่ะทุกคนค่ะ ยายเพ็ญก็เลยต้องแต่งตัวแบบชะแวบชะแวบแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ <laughs> จั่งมื้อวานยายเพ็ญแต่งตัวแบบนั้น ลาวก็ <laughs> บ่อยากให้ยายเพ็ญใส่ค่ะทุกคน ทุกคนเห็นบ่ค่ะ <laughs> จั่งในคลิปนั่นล่ะค่ะ <laughs> ยายเพ็ญก็เคยเว้าให้พี่ให้น้องฟังมาแต่ใดเนาะว่าสามียายเพ็ญน่ะบ่มักค่ะ ถ้าเห็นยายเพ็ญใส่อิหยังที่มันบ่เรียบร้อย ลาวสิไล่ให้ยายเพ็ญไปถอดออกค่ะ แล้วก็เป็นแบบนั้นอีหลีค่ะทุกคน แต่ว่าในช่วงนี้เนาะค่ะเนาะ <laughs> ในช่วงนี้ลาวก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ ที่จั่งทุกคนฮู้ล่ะค่ะ ก็เลยต้องเฮ็ดให้ลาวหึงแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ <laughs> กระเทียม ยายเพ็ญก็สิหั่นหอมค่ะทุกคนค่ะ หั่นหอม หอมแดง หอมแดง หมูหัวน้อยยายเพ็ญน่ะบ่มีค่ะ ก็เลยใส่แบบนี้เนาะค่ะเนาะ โอ้ ยายเพ็ญสิเสียบตาบ่เนาะบัดทีนี้เนาะ เสียบตาบ่เนาะ คันหั่นหอมแบบนี้ยามใดยายเพ็ญน่ะแสบตาเลยค่ะทุกคนค่ะ ใส่ไปเลย
Honey, where are you?
อ้าว I am cooking ถามหา ถามหาเลยค่ะทุกคน I am cooking ลาบหมู for you.
Ah, good, 'cause I am hungry.
หิวแล้วนะ Wait, wait, wait. Can you wait?
I have no choice. Have to wait.
<laughs>
Smell onion.
Yeah. หิวข้าวแล้วว่าซั่นว่า Come this way นี่
Where pepper come from? Oh, สวัสดีครับ Hello, everyone.
FC say okay คุณทีม How about you?
Hot. ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน.
Yeah.
It's still every day hot. Every day hot. <laughs>
Yeah, I just cut, yeah, cut
Onion.
idea, yeah.
Yes.
And cut it and put everything and finish. Okay, wait, okay.
Oh, you already cooked the moo. Okay.
Yeah.
Okay.
One more, some more เนาะเพิ่นมักหอมเนาะค่ะเนาะใส่อีกจักหน่อยก่อนยายเพ็ญละยานยายเพ็ญละเสียบตาค่ะทุกคน <laughs> ยันเสียบตา
Why you put more onion? <clears throat> You want my mouth smell bad?
No.
Okay.
I know you like this. Yeah. It's enough or not? Some more?
Yeah, yes. That's <laughs> enough.
Yeah, okay. I have to put this.
But
Put this. Oh. And you cry. This make my eye want to cry. <laughs>
mm-hmm. You're doing a lot of work for husband. Thank you. Oh, so sweet of you. Mm.
<laughs> Really?
Yeah. Well, I know you're gonna eat too, yeah? But I always say you make best ลาบหมู. I don't like ลาบหมู from restaurant. Only like ลาบหมู from my wife.
Yeah. หวานแต่พ่อใหญ่บอกว่าบ่มักลาบหมูหม่องอื่น มักแต่ลาบหมูเมียเฮ็ดว่าซั่นค่ะทุกคนยายเพชรจะสิให้ Honey, give me tissue, please. Oh my God. น้ำตาไหลค่ะทุกคน ปาดหอมอันนี้บัดใดน่ะ น้ำตาไหลทุกเทียนะ
Where?
<laughs> Thank you. <laughs>ชิมอ This one.
I have my tissue for me. I have towel for me. ฮ้อนฮ้อน
เช็ดน้ำ
ฮ้อน in your cooking room.
Little bit เนาะ We no have mint, no have. It's okay เนาะ
How come?
Because you not tell me you want to eat today.
Oh.
<laughs> I not buy from พยัคฆ์
Mm. What happened mint we have? It died?
We die have rain come ปลูกสะระแหน่ไว้มันตายค่ะทุกคนค่ะ มันตายค่ะ
Oh, it doesn't like rain?
From rain, I think.
Okay.
Rain come สะระแหน่ฝนมาใส่จะตายเลยไหมค่ะทุกคนค่ะ ปลูกไว้อยู่ค่ะปลูกไว้กำลังสิออกงามๆเนาะตายเลย หอม
Yes, it smells good.
ส่วนตัวยายเพ็ญเองก็มักลาบหมูอยู่แล้วเนาะเราก็มามักนำเลยค่ะทุกคน <laughs> เอาไปเอามาก็เลยมักลาบหมูกันหมดเฮียนหมดซานเนาะค่ะเนาะ <laughs> Yeah. And then
Lime.
Yeah. ตายเสียบตายังบ่ทันได้เซาอยู่ Lemon from Lotus Yeah. เฮ็ดลาบหมูก็เทิงฮ้องเทิงไห้เลยค่ะทุกคน <laughs> ต้องไปเช็ดน้ำตาก่อนเลยค่ะทุกคนเมื่อกี้นี่น้ำตาไหลค่ะ หอมเนาะค่ะเนาะค่ะ หอมนี่แหละค่ะเฮ็ดให้ยายเพ็ญน่ะ cry I'm cry.
Okay, well, don't keep picking up and putting next to your eye.
Yeah. <laughs> Not mean husband hurt.
No, because I stay away.
No?
I know what I need to do.
เนี่ยเลมอนใส่บักนาวก่อนค่ะทุกคนโอเคand then put
Fish sauce.
some fish Yeah. อร่อยอร่อยฝีมือคนอื่นเราก็บ่กินบ่คือยายเพ็ญเฮ็ดว่าซั่นอันนี้ข้าวคั่วเนาะค่ะเนาะขาดบ่ได้คือข้าวคั่วคันลาบหมูบ่ใส่ข้าวคั่วก็คือมันบ่แซ่บเนาะค่ะเนาะ <laughs> For smell good, taste good. This chili.
Mm-hmm.
ใส่หลายบ่ได้เราสิเผ็ดค่ะทุกคน แต่ขนาดเราก็อ้าปากแล้วบ่หันนี่ Not spicy, okay? I try to not make spicy this little bit, okay, honey?
Okay.
Little bit. I know you don't like, okay?
Yeah, a little bit.
ใส่ผงนัวน้อยหนึ่งเราบ่อยากให้ใส่ดอกค่ะทุกคน แต่ว่าคันเฮาบ่ใส่มันก็บ่แซ่บเนาะเฮาเฮ็ดสไตล์บ้านเฮาน่ะค่ะ Just little bit.
Mm-hmm.
บ่มักกินเผ็ดแต่ว่ามักให้หั่นพริกสดใส่นำเลยค่ะ ทุกคนสามียายเพ็ญยายเพ็ญก็สิใส่เนาะค่ะเนาะมันเฝ้าเฮ็ดเลยมื้อนี้ ดีอยู่บ่ไปใส่ ทุกคนบ่ไปใส่ดีอยู่
Oh, see, I can smell them now.
Yeah.
<laughs> This will make me cry. <laughs>
And then cook. Not spicy, no?
Three pepper.
No, I mean chili here.
Yeah, but three peppers is spicy.
โอ้ยพ่อใหญ่เอ้ยมาเฝ้าเอาลาบหมูเลยงานนี้ มาเฝ้าเอาลาบหมูเลยค่ะทุกคน <laughs> กับเผอิญจะได้กับบ่รู้เนาะเฮ็ดลาบหมู <laughs> มื้อนี้ยายเพ็ญน่ะให้อยู่สองรอบน้ำตามันไหลสองรอบเลยค่ะทุกคน <laughs> พักเหนื่อยเลย <laughs> เดี๋ยวพักเบรกเนาะค่ะเนาะแล้วก็มาเฮ็ดต่อสั่นบ่แล้ว Try อร่อยอ่ะเนาะ ว้าว Try. Tell me. I think
Tell you.
more this นะ little bit more and this is more.
You always say more. You always say more for the sauce. But I'm okay. That's good. That's good.
How about this?
No, no, it's,
กินน้ำ
yeah, for me. <laughs>
<laughs>
No, I'm already hot. <laughs>
โอ้ฝรั่งจะได้หลักมักลาบหมูฝรั่งมักลาบหมูมันสามียายเพ็ญนี่แหละเนาะลาบหมู
Yes.
ฝรั่งไร
This ฝรั่ง do.
ดิดฝรั่งดูว้าว
You happy with it?
Try perfect.
Perfect.
แซ่บค่ะทุกคน Careful. ตักถือพริกเม็ด <laughs> พริกหน่วยไหมค่ะร้อยคิดโดนแท้
Sip, sip.
<laughs> Yeah,
Yep.
thank you. โอเคตักให้เราก่อนค่ะทุกคนเราจะได้ไปกินเรากินง่าย
All right, I'm gonna go upstairs with a fan.
Yeah. Okay.
Okay.
Say goodbye FC first.
สวัสดีครับ Goodbye, everyone. <laughs> Enjoy. I'm going to go enjoy my ลาบหมู from my lovely wife.
เป็นสิ ไปถ่ายอยู่ข้างบนไปนั่งถ่ายอยู่ครัวเราจะไปกะจิตักเอาไปให้เราล่ะค่ะทุกคน
Bye bye.
บายบายมักลาบหมูหิวหิวอยู่มื้อนี้มาเฝ้าเอาเลย <laughs> เฝ้าเอาเลย แล้วกินเป็นจานๆเลยเด้อค่ะทุกคน กับผักสลัดเนาะ ยายเพ็ญก็ลาบหลายทุกครั้ง เพราะว่าสามียายเพ็ญน่ะ ลาวมัก ทุกคน ก็สิให้ลาวหมดนี่ <laughs> ยังอยู่นี่หน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ลาวกินแบบนี้เลยค่ะ กับผักสลัด กินคล้ายๆกับเป็นสลัดเป็นเมี่ยง สั่นไหมคะทุกคน เอาใส่สลัดห่อๆเนาะ กินเลยแบบนั้น กินง่ายๆ ใครอยู่ที่ลาวมักลาบหมู <laughs> เนาะ เมนูยายเพ็ญน่ะโปรดคือกันค่ะทุกคน <laughs> คลิปนี้ยายเพ็ญก็มาทักทายพี่น้องกับบรรยากาศอยู่ในครัวอีสานเด้อค่ะเด้อค่ะ เฮ็ดลาบหมูเอาใจสามี รู้สึกว่าช่วงนี้สิเฝ้าเมียดีดี <laughs> สิเฝ้าเมียดีนะคะทุกคน <laughs> เริ่มสิอยากหึงๆยายเพ็ญแหน่ละเด้ซุมื้อนี้ <laughs> ก็ภาวนาเนาะค่ะเนาะ ให้ลาวเป็นจั่งซี้ตลอดล่ะค่ะทุกคนค่ะ ว่าแต่ลาวบ่ออกข้างนอกแหมค่ะทุกคนเนาะ ยายเพ็ญก็แฮปปี้แล้วค่ะ เรื่องอื่นๆน่ะ ยายเพ็ญน่ะบ่ได้วอรี่เนาะค่ะเนาะ ว่าแต่ลาวบ่ออกข้างนอก ว่าแต่ลาวโอเค อยู่บ้านอยู่ซองจั่งซี้แหมค่ะ ก็ดีใจแล้ว <laughs> คลิปนี้ยายเพ็ญก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนนะคะเด้อ ที่ติดตาม ที่ให้กำลังใจยายเพ็ญ เมียฝรั่งบ้านนอก ก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ